สวัสดีครับผมในช่องเกมพาเพลินคลิปนี้เราก็มาทำตามมัน ทุกคนก็รู้นะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้จะมาปลูกชีพรถ Datsun คันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ทำไปแล้วส่วนหนึ่งอันนี้ก็ทำการยกล้อมันออกนะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนเติมลมนะครับ เพื่อให้มันเอาไปลาก ให้มันลากได้นะครับ แล้วก็ให้ช่างจัดการให้นะครับแล้วก็ทำการเอาล้อออก ทั้งสี่ข้างนะครับ เพื่อจะไปเติมลมมันจะได้สะดวก พร้อมให้แรงอัดนิดหน่อยให้มันยกขึ้น อันนี้ก็ ช่างนะเจ้าเก่าเจ้าเดิม กำลัง รื้อรถอยู่ ไม่ใช่ช่างครับ แต่ทำเอง
เปลี่ยนเบรกใหม่
อือฮึ
โอเคบอกนี่ได้อยู่โอเคอยู่
ครับ
ได้อยู่ โอ้ เปลี่ยนเบรกเบรกขี่ได้ละ โอ้ย
อันนี้อะไรครับ
เบรกนะ
อ๋อครับนี่ก็เป็นเบรกหนานะครับ
แล้วหมดแล้ว
แล้วนะครับก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่
ซื้อเปลี่ยนคนเดียวได้เนี่ย
ตัวตาเซเซ่ นะครับระหว่างที่พ่อผมกำลังทำอยู่ผมก็จะทำการพาไปดูในห้องเครื่องครับว่าจะเป็นไง จากคลิปที่แล้วผมไม่ได้เปิดห้องเครื่องนะครับเพราะผมไม่รู้วิธีเปิดแต่คราวนี้รู้ละ สวิตช์คันโยกเก่าๆนะครับเราก็ต้องทำการดึง ครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลย อันนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่ครับต้องไปหาแบตเตอรี่มาใส่ก่อน มีน้ำครับไม่รู้น้ำอะไร อันนี้เป็นเครื่องดื่มวันนี้ก็ที่ใส่น้ำปัดน้ำฝนมั้งไม่แน่ใจ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็หัวเทียน3อัน มีไฟเล็กๆด้วยไม่รู้ไว้ทำไมน่าจะไว้เปิดตอนดูห้องเครื่องนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์หรืออะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจ เป็นสีชมพูน้ำมันหมดแล้ว ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่า น่าจะเปิดได้เหมือนกัน แต่มันติดเลยสักอย่างตรงนี้ นี่ก็เป็นน้ำแล้วดำๆ น่าจะใช้ได้อยู่ นี่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เปิดได้หมดอะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นะครับ โดยเบื้องต้นก็รถก็สภาพก็คือจอดมานานนะครับ แต่อะไรอะไรก็ยังเครื่องก็ยังใช้ได้อยู่ พวกลูกยาง พวกเครื่องอะไรนะครับ ก็ยังแน่นอยู่ ใครทราบรายละเอียดอะไรก็สามารถแนะนำใต้เมนต์นี้เลยนะครับ ใต้วิดีโอนี้เลย โพสต์มาเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับ เพราะผมไม่ทราบเลยมากเท่าไหร่
တၢ်လၢက့ၤဆါထံလၢပှၤဘၣ်စးန့ၣ် ဘၣ်စးလိာ်ကီး မၤလီၤ.
อันนี้ก่อนนะครับ ก็จะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึง พอมันขอบมันก็ประมาณนี้เลย ก็จะไปเติมลม ช่างก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปกินข้าวก่อน ประมาณนี้เลยครับ มีอยู่ประมาณหกอัน ทุกคนครับ หลังจากเติมลมเสร็จฝนก็ตกเป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยครับ ตอนนั้นพ่อผมก็ทำรถอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย เขาลองทำของเขา อันนี้ช่างเขาก็จะทำเกือบ
อันนี้ไปเลย
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ค่อยๆทำ อยู่กันสองคนพ่อลูก ช่วยกันทำนะครับ ดูจากสภาพครับ ฝนตกขนาดนี้นี่ ตกเหมือนฉี่เลยนะครับ น่าจะสักเย็นๆนะครับ น่าจะได้ลงไปอยู่ ก็จะทำการใส่ล้อนะครับ ที่เราเพิ่งไปเติมลมมา นี่นะครับ เราก็จะทำการใส่น็อตทีละตัวนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็จะขันโดยใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ก็ไม่ใช่ตรงนี้ ตัวนี้
รู้ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ว่าไม่ได้เรียนช่างอะ ใช้ตัวนี้นะครับ ขันให้มันแน่นๆ แบบนี้ จุดสุดท้ายทำล้อหน้านะครับ ตรงนี้เลย ประมาณนี้เนาะ พอเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราจะเอาไม้แป้นนะครับรองไว้ แล้วก็เวลาใส่กับล้อจะได้ใส่ง่ายนะครับ ประมาณนี้เลย กว่าจะทำเสร็จจุดนี้นี้ เอาไม้แป้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เอาแม่แรงอัดอีกนิดหน่อย ประมาณนี้เลย ใส่ล้อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลย หมุนได้แล้วนะครับ ตอนเช้าหมุนไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลย ตามคลิปก็เบื้องต้นก็ซ่อมล้อก่อนนะครับ เพื่อให้เวลาเราเอารถลากออกจะได้ไม่ต้องติดปัญหาเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไฮไลท์ของรถอีกอย่างนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ไม่ใช่รถไม่มีเล่มนะครับ รถมีเล่มนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ นี่เลยนะครับ กุญแจรถก็ยังอยู่ครบนะครับ เอกสารก็ครบ ก็ประมาณนี้เลย คลิปนี้ก็ไม่มีเยอะแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วย คลิปนี้ก็ไปละ